ดีครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master นะครับผมในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับรถใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟ SEA ของเราซึ่งตอนแรกมันก็จะมีเจ้า Agera หนึ่งคันแล้วใช่ไหมคันต่อมาครับที่เป็นน่าสนใจเลยนะครับก็คือเจ้า Porsche 911 Carrera คันนี้อยู่ใน type ของ Sport นะครับผม นะแล้วก็ type Standard อีกคันหนึ่งก็คือเจ้า Mitsubishi Evo นะครับ Evo 3ซึ่งคันนี้มันมีอยู่ในตัวเกมแล้วล่ะนะครับในของเซิร์ฟ SEA เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอามาเป็นตู้ที่สุ่มการันตีเพิ่มขึ้นนะครับ บางคนที่อยากได้เจ้า Evo กันแล้วกลับมาดูเจ้า Porsche 911 Carrera คันนี้นะครับซึ่งเป็นรถที่น่าสนใจมากเพราะว่า type นี้ไม่ค่อยจะมีรถแบบดีๆแรงๆนะครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มแรงให้เรานะครับเพิ่มค่าแต้มค่าถ้วยให้เราได้ดีเลยคันนี้น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกัน
ดู status
อ่านถูกไหมเนี่ย Carrera มั่
อือฮึ
ง <laughs> น่า
น่าจะ
status ของเราเนี่ยโอ้ speed top speed ที่ 7.2 การเลี้ยว เขาเรียกว่าอะไรนะ อัตราการเร่งพูดผิด 8.9 อัตราการเร่งก็สูงเนี่ยถือว่าสูงอ่ะ นี่ drift วงในอ่ะ 7.4 วงนอก 7.9 รถนี้1ขีดนะ ECU 1ขีดแล้วก็อันนี้อัตราการเลี้ยว 8.8 อู้เยอะนะ ถือว่า
เร็ว
เวลาเลี้ยวเสร็จปุ๊บแล้วก็มีอัตราการเร่งขึ้นอ่ะ รถนี้รู้สึกว่าจะเป็นสาย balance อยู่ตรงกลางอ่ะเห็นไหม
ใช่
เป็นสาย balance ขับเคลื่อนล้อหลัง ตัวนี้เป็นรถ type อะไรนะสปอร์ต
สปอร์ต
ตัวนี้เป็นรถ type sport ตัวนี้นะ ภาษาอังกฤษนะ type sport ภาษาอังกฤษนะเซิร์ฟ SEA ผมไม่รู้มันสลับกันหรือว่ายังไงนะมันเอามาเป็นสมรรถนะใช่ไหม <laughs> ไอ
<chuckles>
standard กลายเป็นสปอร์ตผมว่ามันสลับกัน
เออ
บอลว่ามันสลับนะมัด
อ่า
เพราะว่าลองแปลเป็นไทยอ่ะ มันสลับก็คิดดูอ๋อไออะไรนะ R35 อยู่ในนี่มันอยู่ type sport แล้วไปนู่นอยู่บอกว่าถ้าเป็นภาษาไทยแปลเรียบร้อยนะสมรรถนะ
อืม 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 เอ้ยดูดี
<laughs> อะไร
Evo X อ่ะ <chuckles> เนี่ย <chuckles> Evo X สีทองก็เนี่ย
อยู่ โอ้ย
ในอะไรนะในเซิร์ฟ SEA มันรถม่วงเฉยเลยงงเลยเนี่ย
รถสีม่วง ญี่
เออ
ปุ่นน่ะจะเหมือนกับว่าเอารถม่วงบางอันมา up เป็นรถทอง อันญี่ปุ่นนะโอเคเดี๋ยวเราไป test กันคันนู้นก่อน ไอ
test คันนู้นก่อนนะโอเค
Carrera 911 นี่
อันนี้น่าจะตึงๆหน่อยเพราะว่าแต้มเยอะ
แต้มเยอะ ช่วงนี้อะไรนะเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาจะเป็นกบเยอะ ดูเขียวหมดทั้งเซิร์ฟอ่ะมีแต่กบแต่เขียด
ใช่ จะกบ
ฝนตก <laughs>
เกโลเกโลเกโล
เออน่ามันน่าจะมีเอฟเฟกต์เนาะเออแบบเวลายืนเนี่ย <laughs> คิโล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 
เกโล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 
เฮ้ย มีปืนฉีดน้ำ
skin ปืนฉีดน้ำสงกรานต์นะครับ
เฮ้ยเท่ <laughs> เซิร์ฟญี่ปุ่นชุดแฟชั่นอันนี้เข้าของมือของเซิร์ฟ SEA ครั้งที่แล้วอ่ะ ที่เป็น maid อ่ะ เอาละโอ้โหเน้นท่อยาวอย่างเดียวครับใหญ่ยาวครับ
เน้นท่อยาวครับ
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> มาครับ ดีครับโอ้โห ตีวงใน
เอามีคนเบอร์มีคนเบอร์
<laughs> ปิวไปดิ เฮ้ยตอนปลายรู้สึกว่าจะไหลนะเนี่ย เฮ้ย3ขึ้น4เนี่ยตอนสับเกียร์5รู้สึกว่าเราจะไหลกว่า เอ้ยมันเจตนาเบรกนี่หว่า <laughs> อึ๊บอึ๊บอึ๊บขวาขวาขวา <laughs> แปลว่า ช่วงกลาง
อัตราเร่งต่ำไปหน่อยก็เลยแบบ
เอ้ยขนาดว่าอัตราเร่งช่วงนั้น
เร่งช้าหน่อย
แต่ตอนปลายนี่เสร็จแล้วนะ เฮ้ยตอนปลายดีอยู่ ถ้าตรงยาวๆน่ะ แต่ก็เข้าโค้งดีอยู่นะโอเคอยู่ อันนี้ ECU แค่1ขีดนะ1ขีด1เม็ดนะ สัก3เม็ดน่าจะกำลังดีผมว่า เอ
โอ้ยช้นนิดเดียว
ยนิดเดียว
อาจจะแบบอาจจะแบบปาดปาดแบบนิดนึงอะอืม
<laughs> กาปาดหน้าว่างั้น
อืม
<laughs> โอเค ถือว่าดีอยู่นะเนี่ยคันนี้ในไทยนี้ก็โอเคเลย
ที่หนึ่งเป็นโลตัส
ไหนดูสิ โอ้เต็มครับ
โอ้โหโลตัสเต็มถึงว่าเลยแรงอยู่
5เม็ด 5 เม็ด อันนี้ก็4เม็ด
3-4 เมตร อืม
ใช่ใช่
ของเขาแรงครับของเราแค่ <chuckles> เม็ดเดียว
ก็ประมาณนี้แหละ โอเคอยู่ได้อยู่ ถ้าไทยนี้ กลุ่มของตัวเนี้ยกลุ่มของสปอร์ตอะ ได้อยู่
ถือว่าโอเคนะสำหรับ สปอร์ตอะไอ้คันเนี้ย Porsche คันเนี้ย
เพราะว่า
แต่ข้อเสียสำหรับมันนะ
อ่า
อาจจะเวลาโค้งอ่ะโค้งเสร็จแล้วเวลาจะเร่งขึ้นอ่ะมันจะช้าหน่อย
อ๋อมันอืด
เออ
อย่างงั้นก็ต้องปั๊มที่
อืม
ECU ละอย่างงั้นก็ต้องเปิดเพิ่มมาดิ <laughs> ต้องเปิดเพิ่มสัก3เม็ดอะ
โค้งอะไรดีนะแต่แบบเวลาพอพ้นโค้งแล้วเวลาเร่งทางตรงขึ้นไปอ่ะเออมันจะช้า
แปลว่าเกียร์2ดันเกียร์3ช้า ช่วงถัดเกียร์2 3ช้าแต่ถ้าเพิ่ม ECU นี่ก็ไม่แน่ กับลองถ้าไปปรับจูนเพิ่ม top speed
อันนี้อัพเต็มหมดแล้วนะแต่แบบ ไม่ได้จูนไม่ได้อะไรอะ
อัน
จูนผมรู้ <chuckles> จำไม่ได้
ก็แบบธรรมดามาก่อน standard มาก่อน1 1 1ก่อนก็ได้
ลองจูนปรับดู
ต้องมาลองจูนลองปรับอีกทีนึงอ่ะ
เผื่อจะเข้ามือ อ่า
ตอน test จูนได้เปล่าไม่เคยลองเหมือนจูนได้นะ
ไม่ลอง
ไม่รู้ว่าตอน test ก็จับขี่อย่างเดียวอะ
誰にも真似できないスピードです。すごい。
นั่น ไปละหนึ่งลายเรียบร้อย ชน ทรายกระเด็นเข้าตาหมดแล้วเปิดประทุน
<chuckles> เนี่ยพอโค้งแล้วมันช้า
เกียร์สองเกียร์สองขึ้นช้าเกียร์สองผัดไปสามอ่ะช้า เนี่ยสองอ่ะขึ้นสามมา
เริ่มเร็วละ
いい感じです。
หลังสี่ไปห้าห้าไลท์อ่ะ
このままトップをキープしましょう。
2 3 3ไป2 3ล่างจะช้า ต้องลอง ECU เดี๋ยวตอน test อ่ะถ้า test สัก3เม็ด ใครที่อยากจะได้อ่ะ
集中です。
test สัก 3เม็ดดูว่าโอเคไหม
このレース絶対勝ちましょう。
ลองหลายๆรอบหลายๆครั้งดู ขับเล่นขี่เล่นดู ถ้ามันโอเคค่อยกดเอาแต่ก็หมดเยอะอยู่ ถ้ามีเพชรพอก็กดได้
แวว อืม
โอเค น่าสนใจอ่ะเนี่ยแต่นี่บอลเล็งไม่อยู่นะ น่าสนใจมาเซิร์ฟ SEA นี่น่าเปิดเลยอ่ะ
อืม สำหรับไทยเนี้ย คันเนี้ยโอเค
เพราะว่ามันต้องเอามาอยู่ช่วยกับเจ้า R35 และรถทองมันมีไม่ค่อยเยอะนะ บอกไปเลยว่าไทยเนี่ย หรือว่ากลุ่มเนี่ย รถทองมีแรงๆ มีไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีในเซิร์ฟ SEA
อ๋ออันนี้เป็นอะไรสอง
อันนี้จูนไปแล้ว 21131
21131
21131 นี่ถ้าปรับเป็น low body เบาแล้วก็น่าจะ ตอนโค้งน่าจะ ผิวอีกหน่อยนึง
สำหรับไทยเนี้ย อีกคันที่แนะนำกันเนี่ยเลยอัลฟาโรมิโอ
รอก่อน
รอก่อนนะ
รอก่อน รอก่อน อีกนาน
ดูลอง Evo X ไหม
<laughs> นี่โอ Evo X ทอง เซิ ร์ฟนู่นเป็นอะไรนะ
Evo X ของ
สีม่วง
Evo X ม่วง <laughs> นี่ Evo X ของ
เซิร์ฟ SEA เป็นม่วง เซิร์ฟญี่ปุ่นเป็นสีทอง เอามา modify ใหม่ ยกเครื่องวางเครื่อง <laughs> หายาก บอกเลยว่า เซิร์ฟนี่ เอ้ยอะไรเซิร์ฟอะไรนะ ไทยเนี่ย ถ้ารถทองอะไรพอโอเคดีๆไม่ได้นะ
อืม
จัดได้จัด
อืม
หรือว่าจะไปเปิด เหมือนเปิด Agera เปิด Agera ถ้ามันไม่ได้มันหลุด rate เปิดอีกให้มันได้ค่าตั๋ว เอาตั๋วมาแลกเอาก็ได้
อ่า
เอารถมาก่อนก็ได้ ไม่ต้องถึงขั้นเอา3 เม็ดก็ได้
อืม จริงก็
พอ
ขอให้ได้สักคันหนึ่งก็ยังดี
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีมันต้องมาปั๊มแรง ปั๊มแรงปุ๊บนี่ถ้าไม่มีรถที่มัน นี่หน่อยแรงๆหน่อยมันก็อย่างว่าขึ้นยาก แล้วก็บางทีก็ลงกิจกรรม
อย่างน้อยอะอย่างน้อยต้องรถทองอ่ะ
น้ำท้องอ่ะดีสุด
ดูดิดูความเท่ของ Evo X
โอ้โห นี่ Evo X ทองนะครับ
เออ
ไทย สปอร์ตนะครับ ไทยสปอร์ตนะ ของญี่ปุ่นนะ ของเซิร์ฟ SEA เป็นสีม่วงนะอันนี้
ใคร ใครแฟนพันธุ์แท้ Evo X นะครับมาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ
このレース
เอาดิ
絶対勝ちましょうね。頑張って。
Evo X ครับเวอร์ชันอัปเกรด บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
การโค้งกันอะไรอาจจะ drift ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคันเนี้ย อืม มันหนึบอ่ะ
มันหนึบหน่อย
เออ
ในเกมอื่นมันก็ออกหนึบๆนะ เจ้า
เออหนึบหนึบหน่อยเอาโค้งหนึบหนึบหน่อย
Evo X อ่ะ
ไม่ปัด
ไม่ค่อยปัด ถ้าไปเล่นสนามที่แบบว่าทางยาวๆ ตรงๆ ยาวๆ แบบเลี้ยวซ้ายขวาหน่อยแบบ โยกซ้ายโยกขวาน้อยๆนะ น่าจะเอาอยู่
โอ้
สีถลอก
เมื่อกี้ไม่ได้แตะเบรก
<laughs> ลองดู ได้สวย หลุดไป
เออนั่นไงติดจนได้
<laughs> หลุด ถือว่าดีเนี่ยนะ แต่เซิร์ฟมันเป็น
หนึบมันหนึบมันแต่มัน
สีม่วง
drift ไม่ work
มันดีไม่ work ถ้าใครชอบอารมณ์แบบดิบๆนี่อาจจะไม่ถูกใจ
อืม
อาจจะไม่โดน
ใช่ อืมมันจะหนึบหนึบหน่อย ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีก type หนึ่ง
ไปหนึ่งอะไรคันไหน
ไปดูอีกอันหนึ่งไอ คันต่อไปสุดท้ายอะไรนะ
Evo X อ่ะ
Evo ไม่ใช่ข้างหลัง
Evo อ๋อ Evo ธรรมดา
Evo นี่แหละ type ของอะไรนะ
standard
standard โอ้ยติดปากซะละ <laughs> คลิก standard ก่อนอีกอัน ไม่คลิก standard แล้วก็เอาสปอร์ตออก
เออ
นะ อันนี้เป็น Evo X
อันนี้ Evo ธรรมดา Evo 3
เฮ้ยใช่ Evo X Evo 3 พูดผิด
อันนี้ Evo 3
คันนี้ในเซิร์ฟ C คือมันมีตอนอะไรให้สุ่มเอาอะสุ่มแล้วไม่ได้อะไรนะ
อืม
C Z 4 C4 ประมาณนั้นอะ
แต่คันนี้เอาไม่เต็มนะผมมันยังเอาไม่เต็ม
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยมาดูกลับมาทีหลังก็ได้
อืม
ใน type ของ standard คันนี้ต้องมีนะ
<laughs> อ่า ก็ถือว่า top อยู่อ่ะตัว top อยู่อ่ะ
ตัวท็อปนะขับดีคันนี้ ถ้าพูดถึงว่ามันน่าใช้นะมันน่าใช้นะ
อืม
โอเคเลยบางคนที่เปิดAgera แล้วหลุดอะ เอาแต้มมาเอาคันนี้ก็ได้สักคันหนึ่ง แต่มันก็ต้องตัดสินใจเลือกอะ จะเอาไทยไหน เพราะว่าแต้มแรกอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ต้องเลือกรถ แต่ถ้าเกิดเปิดพอถึงพออะไรไม่เอา ก็ Agera ก็ว่าไปอย่างไม่เอาเม็ดเพิ่ม อ๋อคัน Evo 3 กับ Evo X อ่ะคันไหนรู้สึกเข้ามือ
大丈 夫です。必ず追い抜けます。
อันไหนเข้ามือเหรอ Evo X work กว่า
เหรอ Evo X ทองนะ ไม่ใช่ Evo X ม่วง
อ่า
มันอัพขึ้น Evo X ทองก็อัพความสามารถขึ้นบัฟ
โค้งฝืดคันนี้โค้งฝืดดูดิโดนแซงกันเลย
อืม อืม โดน MX ไฟแทนแซงเหรอ MX ไฟ 5 เม็ด
<laughs> อย่างไม่ได้อัพแหละมันเลยช้า
อืม อ๋อไม่ได้อัพรถไม่ได้รถ
อืม
อะไรไม่พอ ต้องไปฟาร์มอะไรกัน ลงกิจกรรมกันด้วยนะหาอะไรอ่ะมีกิจกรรมไหนลงเล่นก็เล่นไปเลยมันจะมีอะไรสี อะไรสีม่วงเนาะ อะไรแดงอ่ะง่ายอะไรแดง
อ๋อที่เจอ
<laughs>
โอ้
เอ้ยเออ มีหลายคันก็ต้องใช้อะไรเยอะหน่อย
มันเสียจังหวะโค้งอะไรเพราะว่าโค้งไม่ work พี่วัว
อืม มันนึกหน่อย
โค้งแล้วมันช้าความเร็วตกอ่ะ
อืม ตามกันนี่ โอ้ย นานๆทีมาขับมันก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่หรอก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> จะแสงแล้ว
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะจริงๆเอา Evo X ดีกว่าแต่มันคนละรุ่นไงคนละไทยกัน
มันคนละเออใช่มันคนละนี่กัน
อืมอืม
อืม
อย่างอัพไม่เต็มด้วยแหละถ้าอัพเต็มอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้
คันนี้อาจจะเป็นตัวเลือก ผ่านๆหรือว่าอะไรอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันไปดู status มัน ไปดูที่ status รถแล้วกัน
ดูดิ <laughs> ยังของม่วงเลยเลย
ของม่วงกลับไปดู status รถละ ไปดู Evo สิ
Evo X อะ
Evo Evo 3 Evo 3
สาม
นั่นแหละตัวรถ ตัวนี้ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดิ
มันไม่เต็มอ่ะดิ
ไม่เป็นไรคลิกเข้าไปเลยไม่เป็นไร นี่ไงอ๋อมันตัวนี้คือมัน
เออ
top speed มันได้มันแค่ 4.1 ถืออย่างต่ำเลยนะ top speed คือแค่ 4.1 แต่อัตราการเร่งมันแค่ 7.1 คือช่วงเกียร์สั้นๆอ่ะ มันจะมา1 ถึง 100แหละประมาณนั้นอ่ะ
เออ ก็อย่างว่ายังเอาไม่เต็มมันก็เลยเอามาลอง
อะไร
test จริงๆไม่ได้
ไม่เป็นไรแต่ถือว่า ก็เป็นอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากสะสมรถไว้ รถทองไว้
ใครชอบแบบอีโวมิซูบิชิสาวกอีโวบิชิ
เพิ่มแรง <laughs> สาย Evo ครับสายใครชอบก็มาเลือกมา กดกันนะ เก็บไว้ ในคอลเลกชัน แต่ที่แน่ๆก็ น่าสนใจตรงที่รถของอันนี้911 Porsche 911 อันนี้เชียร์ตัวนี้มากกว่านะ
ใช่แต่ผมเชียร์คันนี้ครับ
คันนี้คือ McLaren P1
<laughs> McLaren P1 ถ้าเข้าเซิร์ฟ SEA นี่ต้องกดให้ได้นะคุณผู้ชม
เข้าเซิร์ฟซีนี่ยังไงก็ต้องมีอ่ะ
ของดี
บอกไว้เลย
ของดี
ยังแต่
คันนี้ของดี
ยังไม่บอกสรรพคุณเยอะ <laughs> เดี๋ยวรอใกล้มาจะอวยเต็มที่
เออ
<laughs>
<chuckles> รถอวยรถอวย
คันนี้แนะนำเลยตอนเข้ามาเอามาขับปุ๊บถือว่าแจ่มมากเนี่ย
อืม
ดี
มันครับบอกเลยคันเนี้ย
อ้าว ขับ Spyder ว่ามันนะเจอคันนี้เข้าไปมันกว่าอีก บอกเลย <laughs> ใครติดใจเตรียมดองไว้เลยนะใครจะเอา McLaren P1 นะเก็บเหรียญดองไว้เลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เป็นExtreme ก็ Agera Type ของสปอร์ตก็จะเป็น 911
Porsche
Porsche 911 คาเรอะไร Carrera เนาะ
Carrera
แล้วก็ type ของ standard ก็จะเป็นเจ้า Evo 3
Evo 3 แนะนำเป็น
ใช่ใช่ใช่
ไท Extreme กับของ สปอร์ต
สปอร์ต
ใช่ใช่
น่านี่กว่าน่าสนใจ
น่าจัดมากกว่า
น่าสนใจเป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะครับ ในการที่จะสุ่มนะครับก็ค่อยๆพิจารณากันดีๆนะเพราะว่าเพชรมันก็หายากอยู่ ยิ่ง
อืม
เราเป็นสายฟรีอย่างเงี้ยเราต้องทนุถนอมหน่อย
ต้องดองไว้ <chuckles> ดองไว้ <chuckles> แล้วก็ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วก็ได้นะมันหลุดเอ rate อีกนะ
ใช่นะหลุดเลท
ใช่ปัญหาคือหลุด rate นี่แหละมันจะทำให้แบบ เราแบบได้รถที่ไม่ถูกใจอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ถ้ามันหลุดได้รถได้คันที่เราเล่นถนัดแล้วมันได้ซ้ำกับของเดิมเงี้ยมันก็โอเค
ได้ ECU ไป
เออใช่
ก็ต้องมานี่แหละรอลุ้นรอดูกันละว่ายังไงรอเดี๋ยวมาเข้าปุ๊บเพื่อนๆก็ไปลอง test เลยนะ test ในเซิร์ฟที่เข้าอ่ะ บางครั้งเซต
ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ
โอเค
บางคนก็อาจจะแบบโอ้ย Evo 3ผมขี่ผมว่าเร็วอะไรเงี้ยอาจจะ มาคอมเมนต์ได้ว่าว่าคันไหนมันเร็วคันไหนไม่เร็วอะไรเงี้ยก็มาบอกกันได้
ใช่ใช่
เราก็จะได้ไป test กัน
เพราะว่าบางครั้งอาจจะเข้ามือถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเอาง่ายๆ
ใช่ ใช่ <laughs> ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างของผมแม่ Evo มันไม่ได้อัพไงมันก็เลยช้าถ้าอัพเร็วมันอาจจะเร็วก็ได้
แต่ละคน อืม อือฮึ
ก็อยู่ที่การอัพการจูนด้วยแล้วก็อยู่ที่การขับขี่ด้วยคนอาจจะถนัดเข้าโค้งเข้า drift อะไร drift เก่งๆอะไรเงี้ย เข้าโค้งเก่งๆก็อาจจะแบบ ถูกอกถูกใจก็ว่ากันไป
นั่นนะ ในวันนี้ก็ให้ มัตสึนะครับมาทำการรีวิวรถนะครับทั้ง3
สามรุ่น
3รุ่น3 สไตล์
สามคัน ครับมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
โอเคครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ